พี่น้องครับ มาออกกำลังกายกับกรมพละศึกษากันเถอะครับ พี่น้อง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรง รักออกกำลังกายคือจุดมุ่งหมายสร้างสุขมวลชนนำชีวิตทุกคนมีสุขภาพดีด้วยสิ่งนี้ กินอาหารครบหมู่ได้นอนพักผ่อนและออกกำลัง คนจะมีพลังมีฝันมีหวังดังใจอยากมี รักออกกำลังกายที่ไหนก็ได้ไม่เกี่ยงที่ทาง ยืดเส้นยืดสายบ้างเลือดลมต่างๆหมุนเวียนได้ดี คนร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตเบิกบานแจ่มใส มีชีวิตห่างไกลจากโรคจากภัยคุกคามไม่มีอันร่างกายของคนเรา จะอับเฉากันอยู่ไปทำไม ทำชีวิตให้สดใส สู่ชีวิตใหม่ด้วยการออกกำลังกายเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้สุดแรงเช้าตื่นแต่เช้า ตื่นไม่ทันเวลาไหนก็ทำได้ วอร์มร่างกายนิดหน่อย แล้วค่อยๆออกกำลังให้ สุดแรงรักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรงรักออกกำลังกายกับกรมพละศึกษา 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 ชีวิตมีค่าร่างกายแข็งแรง
แผ่นดินทองของไทยเราหวงแหน จะปกป้องผืนแผ่นดินถิ่นอาศัย ด้วยความรักและสามัคคีตลอดไป ด้วยหัวใจซึ่งชาติไทย บ้านเกิดเรา
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่อาจเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้สีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะอยากเห็น อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน
ละสวยงามอลังการมากเลยค่ะคุณฟาติน่าคะ
สวย ค่ะสวยใช่ค่ะค่ะสมกับเป็นควนโดนร่วมใจไทยสามัคคีนะคะคุณครูดูแล้วขนลุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะนักเรียนดูตั้งใจมากเลยค่ะ
ทำ ใช่ค่ะตอนซ้อมก็ซ้อมกันด้วยนะคะด้วยความแบบว่าอดทนมากนะคะกลัวว่านักเรียนจะเป็นลมและวันนี้ผ่านมากเลยค่ะนักเรียนควนโดนของเรานะคะ
ทำได้ดีมากเลยค่ะ
ใช่รู้สึกมีความรักชาติฮึกเหิ
รู้สึกฮึกเหิม เรารู้สึกฮึกเหิมมีความรักชาติมากเลยค่ะตอนนี้
ม ไทยนี้รักสงบนะคะครูซาร่า
แต่ถึงรบไม่ขลาดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะสวยงามมากนะคะก็จากตัวแทนของ5โรงเรียนด้วยกันนะคะโรงเรียนบ้านควนต้น